เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับแชงค์แปดแปดแปด นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำของปืนเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีไอเดียในการทำของนะครับ วันนี้เราจะแนะนำให้บิวเป็นสาย Finance นะครับ มีงบอยู่ประมาณ แปด เอ็ม เดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะไปแต่งของยังไงได้บ้างนะครับ สาย Finance ก็จะเป็นสายที่น่าจะเล่นง่ายที่สุดละ ปืนที่เราใช้ก็จะเป็นปืนตัวนี้นะครับ บวกเจ็ด อ่า ปืนพก รีวอลเวอร์ ตัวนี้เลยนะครับ ไฟแดนซ์ก็จะเป็นอย่างนี้ เอาไว้ยิงศัตรูรอบตัวแบบนี้นะครับ อ่า status ปัจจุบันเนี่ย ที่เราทดลองเล่นไปเราอัพแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไปรี status เพื่อให้เลือดตัวละครเราเยอะขึ้นด้วยนะครับ จะได้เอาไปลงดันได้ด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเราจะแต่งของยังไงดีนะครับ อ่า ขั้นแรกเลยนะครับ การที่เราจะใช้ skill รัวๆแบบนี้ แน่นอนว่ามันจะต้องใช้ mana ในการใช้ skill ใช่ไหม แล้วก็ต้องใช้เลือดในการแทงมอนด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องกระโดดเข้าไปหามอน อ่า ผมแนะนำให้เพื่อนๆที่เล่นอาชีพไหนก็ตามนะครับ รวมถึงรีเบลด้วยนะ ไปแลกยาเด้งเลือดตัวนี้ อ่า ยาเด้งเลือดตัวนี้เนี่ย ได้มาจาก Cash Shop ได้มาจากกระเป๋าจัมป์มันจะแถมเหรียญ วี ไอ พี Black Coin มา อ่า จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ตัวนี้ สามร้อย ตัวนี้ ห้าร้อย นะครับ สำหรับคนที่เติมกระเป๋าจัมป์เนี่ย มันจะมีเหรียญตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะแลกตัวยาเด้งเลือด ยาเด้ง เอส พี ตรงนี้ ตัวยาตัวนี้เนี่ย มันอยู่ได้ เจ็ด วันนะ ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมาก ถ้าใครทดลองเล่นหรือว่าต้องการความสะดวกสบายนะครับ แนะนำให้แลกยาตัวนี้มาใช้ อ่า อย่างที่บอกใครเติมกระเป๋าจัมป์มันจะมีเหรียญเอามาแลกยาอยู่แล้วนะครับ ตัว ยาก็จะซื้อได้ที่นี่นะครับ ใช้ ห้าสิบ เหรียญนะ แลกอันนี้อันเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับนะ ใช้ได้สบายๆ ส่วนคนที่ เอ่อ ไม่มีเหรียญแล้วก็อยากได้เหรียญแบบไม่ได้อยากเติมเยอะนะครับ เราสามารถซื้อเหรียญจากตรงนี้ได้นะครับ ซื้อมา ห้าสิบ เหรียญเพื่อที่จะมาซื้อยา เด้งเลือดเด้ง เอส พี ตัวนี้นะครับ หรือเรียกว่ายา all in one นะครับ อ่า หลังจากกดซื้อแล้ว ก็จะสามารถใช้ยาตัวนี้ได้ทั้งหมด เจ็ด วันเลย เนี่ยกดไปเลยนะครับ กดได้เรื่อยๆ มันจะเด้งเลือดเด้ง เอส พี ให้เรา อันนี้คือสบายมากๆ อ่า เป็นอันแรกที่ควรจะทำนะ ถ้าใครอยากจะสแปมสกิลรัวๆแบบนี้ได้นะครับ อ่า อย่างที่สอง ตัว Shadow ฟ้าแนะนำให้ตีบวก Shadow ส่วนโล่นะครับ บวกสัก เจ็ด สัก แปด เพื่อที่จะเอาเปอร์เซ็นต์การดูด เอส พี ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ จากที่ลองตีบวกลองเล่นๆมาดูแล้ว ถ้าบวก เจ็ด บวก แปด เนี่ย เอส พี มันจะดูดได้แบบจุ๊บๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ มันจะสามารถใช้สกิลได้แบบสบายๆเลย ก็แนะนำว่ายังไงต้องไปบิวตัวโล่ตัวนี้ให้ได้สักบวกแปด เสื้อตัวนี้ก็สำคัญครับ บวกห้าก็ได้ ชิ้นอื่นบวกสามก็พอนะครับ อ่า วันนี้เนี่ยเราจะมุ่งเน้นในการทำให้ตัวละครมันใช้งานได้โดยเพิ่มงบไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูของชิ้นต่อไปนะครับ ของชิ้นต่อไปที่ผมแนะนำให้หามาใส่เนี่ย จริงๆแล้วถ้าเบสิกที่สุดก็คือแหวนดอกไม้ตัวนี้นะครับ คือแหวนดอกไม้ปกติเนี่ยมันจะมี option แบบนี้ใช่ไหม เราหา option ที่เป็น เอ ที เค ยี่สิบ ก็ได้นะครับ แล้วก็มาบวก สี่ อ่ะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า patch นี้เนี่ย ถ้าตีบวกประดับมันจะได้เลือดเพิ่ม อ่า ได้ เอส พี เพิ่ม ได้ เอ ที เค เอ ที เค เพิ่มด้วย ยกตัวอย่างเช่นแหวนดอกไม้บวก สี่ ก็จะได้เลือดเพิ่ม สี่ร้อย Max เอส พี สี่สิบ เอ ที เค เอ ที เค สี่ นะครับ อันนี้คือขั้นต่ำที่สุดที่ควรหามาใส่นะครับ ก็คือแหวนดอกไม้บวก สี่ สองข้าง ได้เลือดเพิ่มประมาณ แปดร้อย แล้วก็มี option อื่นๆนิดหน่อยนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมีประดับตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นประดับที่คนสายฟรีน่าจะหามาใช้นะ เพราะว่ามันเป็นประดับที่ดีมากช่วยเด้งเลือดด้วยนะครับ เอาล่ะ บางคนใช้ใบหาของไม่เป็นใช่ไหม ขั้นแรกเลยนะครับ เราอาจจะต้องเตรียมเงินไว้ในตัวสัก หนึ่ง เอ็ม ก็ได้ เราต้องลงทะเบียนในการค้นหาร้านค้ากับพ่อค้าพเนจรตรงนี้ เสียเงินครั้งแรก หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปสามารถค้นหาสินค้าได้ตามสะดวกสบายนะครับ ใครเติม วี ไอ พี ก็จะค้นหาได้ สิบ ครั้ง อ่ะ ไอเทมที่ผมแนะนำชิ้นต่อไปคือชิ้นนี้ Try Hard ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นประดับที่ใส่ได้ทุกอาชีพ เลเวล แปดสิบ ได้เลือดเพิ่ม ห้าร้อย ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะเด้งเลือด สามร้อย ทุกๆสิบวิด้วย ถ้าใส่สองข้างเนี่ยคือเลือดมันก็จะเด้งให้เราเรื่อยๆนะครับ อ่า หมายความว่าเด้งทีละ สามร้อย นี่แหละ ถ้าเราไม่ได้แท้งมอนเยอะเกินไปตัวประดับตัวนี้เอาอยู่นะครับ มันจะเด้งเลือดตลอดเวลาเลย แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราใส่เพื่อที่จะเพิ่ม Max เอช พี ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้จะสังเกตว่าเลือดมันแค่ หนึ่งหมื่น ใช่ไหม ถ้าเราไปใส่ประดับตัวนี้เลือดก็จะเพิ่มขึ้น แล้วถ้ายิ่งเอาไปตีบวก เลือดก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นอีก อ่ะ เดี๋ยวเราจะดึงไปตีบวก ห้า แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ หรือจะบวก สี่ ดี อ่ะ ดึงไปเลยนะครับ วิธีการใช้ใบหาของก็คุยกับคุณลุงคนนี้ แล้วก็เซิร์ชสินค้ากดติ๊กถูก แล้วก็เดินไปตามจุดที่มันบอกเนี่ยครับ จุดสีขาวๆเห็นไหมวันนี้เรามีงบประมาณ แปด เอ็ม นะครับ เราก็เพิ่มได้นิดหน่อยนะ เป็นของที่แบบทำให้ตัวละครเลือดเยอะขึ้น อ่ะ ร้านค้าอยู่ตรงนี้ ชื่อดึงมาเลยครับ หนึ่งอัน อ่า แล้วก็ อยู่ข้างล่าง อ่ะ มือปืนมี snap ได้ด้วยนะครับ กดเรียกเหรียญออกมา ใช้สกิลกระโดดกระโดด อ่า ซื้อมาให้หมดเลย คือถ้าใครมาหาหลังจากนี้เนี่ย ของมันอาจจะมีน้อยนะครับ แต่ก็น่าจะมีคนล่าเรื่อยๆนะ ตัวประดับตัวนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะต้องเอาประดับตัวนี้ไปตีบวก ให้ได้ สักบวกเท่าไหร่ดี ให้ได้สักบวก สี่ถึงห้า นะครับ เพื่อเอาเลือดที่เพิ่มขึ้นเอาประดับไปตีบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ ประดับเราได้มาแค่อันเดียวเนาะครับเนาะ เลือดที่ได้จากประดับคือ ห้าร้อย แล้วก็ประดับบวกสี่ได้เลือดเพิ่มอีก สี่ร้อย เป็นเลือดเพิ่ม เก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ประดับดูนะ ตอนนี้เลือดทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหม ปึ๊บ ใส่เข้าไป อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเอ็ด นะครับ เลือดเพิ่มขึ้นประมาณเกือบพันเลย นี่ก็เป็นประดับตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใส่สองข้าง คุณสมบัติเลือดเด้ง สามร้อย สองข้างก็เป็น หกร้อย ทุกๆสิบวิ อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับสายงบน้อยเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะ อันดับต่อไปคือเสื้ออีเดนนะครับ เสื้ออีเดนก็เป็นเสื้อที่ดีมากๆ ได้เลือดเยอะ ได้ Max เอส พี ด้วยนะครับ วิธีการได้เสื้ออีเดนเราก็ต้องเข้าไปที่ Eden Group แล้วก็ลงทะเบียน Eden Group ก่อนนะครับ พิมพ์ชื่อไปแบบมั่วๆอ่า หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะไปลองดูในห้องที่เราจะแลกเสื้อผ้า ชุดเกราะขั้นสอง ชุดเกราะขั้นหนึ่ง เอาล่ะ เราจะมาแลกเสื้อตัวนี้เพื่อที่จะเอาไปใส่การ์ดกันนะครับ การ์ดที่เราอยากได้ก็คือการ์ดแม่มดกับการ์ด Evil Dude นะครับ เพื่อไปลงดัน ตัวเสื้ออีเดนมันค่อนข้างที่จะดีนะ มันได้เลือดเพิ่ม ห้าร้อย Max เอส พี หกสิบ มีรูด้วยนะครับ สามารถใส่ได้ทุกอาชีพ แต่มันจะติดตัวละครนะครับ อ่า การแลกเสื้ออีเดนเนี่ย มันจะต้องใช้ Eden Group Coin ห้าสิบ ชิ้น ต่อการแลกเสื้อหนึ่งตัว เราต้องการเสื้อสองตัว เราต้องใช้ Eden Coin Group หนึ่งร้อย อันนะครับ ส่วนวิธีการได้มาของตัวเหรียญเนี่ย มีวิธีดังนี้ อ่า ขั้นแรกเลย เราต้องไปซื้อหมวกไข่มานะครับ หมวกไข่หนึ่งหมวก ย่อยเหรียญได้ห้าเหรียญ สิบหมวกก็ห้าสิบเหรียญ อ่ะ ซื้อมาให้หมดเลยครับ ดูนี่นะ ตัวหมวก เราจะทำการเอาไปย่อยกับตู้ตรงนี้นะครับ แลกอุปกรณ์สำหรับมือใหม่ อ่า กดอย่างนี้เลย มันจะทำการย่อยหมวกเราไป แล้วก็จะได้เหรียญ อีเดน จำนวนห้าเหรียญต่อหนึ่งหมวกเราต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ตอนนี้มี หกสิบ เหรียญละ ซื้อหมวกอีกเก้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เอาไปย่อย โอเคครับ ตอนนี้เราได้เหรียญ Eden Coin มาทั้งหมด หนึ่งร้อย เหรียญนะ เราจะทำการไปซื้อเสื้อ Eden ชุดเกราะขั้นที่หนึ่ง ซื้อเสื้อ Eden มาเลยครับ สอง อัน เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ประโยชน์นะ เอาไปใส่การ์ด อ่า Evil Dude กับ Battery เป็นการ์ดที่เอาไว้ลงดันนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตัวเสื้อตัวนี้ได้เลือดเพิ่ม ห้าร้อย ด้วย แล้วก็มีรูด้วยนะครับ เป็นเสื้อที่ดีมากๆ นะ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะมีนะครับ อ่า เดี๋ยวไปลองรับชมของสิ่งต่อไปที่เราสามารถทำได้เพื่อให้ตัวละครมันดีขึ้นนะครับ คือผมอยากจะบอกว่า การลงดันเนี่ย เลือดของตัวละครไม่ควรต่ำกว่าประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับ วันนี้ก็เลยมุ่งเน้นว่าให้หาของที่สวมใส่แล้วมันได้เลือดเพิ่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาประกอบร่างกัน ประกอบร่างจากของล่าสุดที่เรามีนะครับ ว่าเลือดตัวละครเราจะเป็นเท่าไหร่เอาละครับ หลังจากที่เราลองประกอบร่างดูนะครับ เลือดตัวละครเราประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย อ่า ของที่เพิ่มเลือดก็มาจากเสื้อ แล้วก็รองเท้าเทม มันจะมีคอมโบพิเศษก็คือถ้าใส่รองเท้าเทมคู่กับตัวมัฟหนอนตัวนี้นะครับ ลองหา option ดูนะ ลอง search ดูนะครับ จะหาเป็น ออฟ เอ จี ออฟ วิท อะไรก็ได้ เงื่อนไขคือต้องใส่คู่กับรองเท้าเทมจะได้เลือดเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของเพิ่มเลือดอย่างอื่น ที่ควรจะหามาใส่ก็เช่นประดับตัวนี้นะครับ หรือประดับอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มเลือดเยอะๆ เอามาใส่แล้วก็รวมๆกันให้ได้เลือดตัวละครสัก หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน น่าจะเอาไปใช้ลงดันหรือไปลงแมปโหดๆ เช่นแมปมังกรได้แบบสบายๆนะครับ อ่ะ เราจะเห็นว่าตอนนี้เลือดยังไม่ถึง หมื่นสองพัน เลยนะครับ อ่า จากการที่ลองลองเล่นดูเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้มีของ โอ ซี พี ปืนสายไฟแดนซ์เข้ามามากนักนะครับ damage มันก็ยังไม่ได้เยอะ ไม่ได้ปิดมอนเร็วมากนะครับ อ่า เราจะแนะนำว่า เพื่อนๆอาจจะต้องไปรี stat เพื่ออัพค่าวิทเพิ่ม หรือว่าหาของที่เพิ่มเลือดเอามาใส่ตัวนะครับ ให้ได้เลือดประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน เพื่อประโยชน์ในการเก็บเลเวลง่ายๆ แล้วก็เพื่อจะเอาไปลงดัน โอ จี เอช ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ย เราสามารถรี skill รี stat ฟรีได้จำนวนหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปรี stat เพื่ออัพ stat ตัววิทให้มากขึ้นนะครับ ยังไงก็ น่าจะใช้ประโยชน์จากค่าวิทย์เพิ่มเลือดในช่วงนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ อ่ะ ขั้นแรกเลยใครที่ยังรี stat ไม่เป็นนะครับ เอ่อ เราต้องทำน้ำหนักในตัวให้เหลือศูนย์นะ ก็คือว่าของในตัวเนี่ยเราฝากคลังให้หมดเลยครับ ให้น้ำหนักเหลือศูนย์ ตอนนี้เราเคลียร์น้ำหนักให้เหลือศูนย์แล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะรี stat ได้แล้ว การรี stat เราก็จะรีได้ทุกๆสามเดือนนะครับ หลังจากที่เรารีไปแล้วอีกสามเดือนเราก็จะรีได้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะรี stat กันเลยนะครับ อ่า ดูเหมือนเราจะรี stat ได้แล้ว แล้วก็ stat ที่เราจะอัพนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอัพ มาลองดู status ใหม่นะครับ เราจะเพิ่มค่าวิทย์ไปมากขึ้น แล้วก็ลด AGI ลงหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มีเลือดมากขึ้นนะ เดี๋ยวไปลองใส่กระสุนแล้วก็ลองยิงดูว่า ความแตกต่างมันจะยิงช้าลงเยอะไหม แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มค่าเด็กอีกหน่อยหนึ่งนะ อ่า ดูเหมือนค่า Attack Speed เนี่ย มันจะไม่ได้มีผลเยอะ เพราะว่าตัวค่าลด delay ในการใช้ skill ของเรามันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น AGI อาจจะไม่ต้องอัพเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลง Dex แทนนะ อ่า ลง Dex เพื่อเพิ่มความแรง แล้วก็ stat ที่เหลือจะเห็นได้ว่าเลือดเรา หมื่นสี่พัน แล้วใช่ไหมครับ หมื่นสี่พัน แล้วนะ เดี๋ยวเราจะอัพวิทไปเพิ่มหน่อย อัพวิทเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวค่าวิทค่าเลือดเนี่ยมันเอาไว้สำหรับให้ตัวละครเราเอาไปลง dungeon นะครับ อ่ะ แล้วก็ที่เหลือน่าจะลง strength ไว้บ้างนิดหน่อยนะครับ เพื่อเอาไว้แบกกระสุน strength ยี่สิบ อ่ะ ที่เหลือผมขออัพวิทเลยแล้วกันนะครับ เอาเลือดเยอะๆนะ สำหรับบิวนี้ เอาละครับ status ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆก็อาจจะมีเอาไปลงดันให้ดูบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆนะ ยังไงก็ลองไปบิวตามดูนะครับ เลือด หมื่นห้าพัน ละ แล้วก็ส่วนของ Shadow เนี่ย ถ้าใครมีเงินซื้อ Set Spiritual ผลรวมบวก สิบ นะครับ มันจะมีส่วนช่วยในการ อ่าดูด เอส พี ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าจะลงดันจริงๆก็ลงทุนซื้อ อ่าปิดตาโอดินตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้คุณ เล่นได้สบายๆนะครับ ลงดันได้โหดมากนะ ปิดตาโอดินช่วยดูดเลือดจวบๆ มีค่าฮิตค่าฟรีเยอะ มีค่าความถึกมากขึ้นด้วยนะครับ นะ อ่า ยังไง เดี๋ยววันนี้เจอกันด้วยบิวนี้เลยนะครับ ตอนเย็นนะ มันจะโหดมากแค่ไหน เดี๋ยวมาลองรับชมกันดูนะครับผม วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อนๆนะ วู้ฮู้